นางฟ้าสิพายาว
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งวาระเร่งด่วนอีกแล้วนะครับสำหรับนายห้างโจปานว่านโยบายรัฐบาลอีกแล้วนะครับสำหรับนายห้างโจคนนี้ คิดเร็วทำเร็วคิดปึ๊บทำปั๊บอีกแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงที่สิร้องกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นเพลงคู่เพิ่นสิร้องคู่ลูกสาวเพิ่นนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับเพิ่นก็ได้เว้าไว้ว่านะครับวาระเร่งด่วนสิเฮ็ดเพลงพ่อลูกอีกจักเพลงไว้นำไปร้องในรายการทีวีพอเหลืออีก5-6รายการที่สิบันทึกต่อเนื่องพ่อโจอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องก็เตรียมตัวรอชมและรอฟังนะครับอีกผลงานสองพ่อลูกนะครับซึ่งเพลงที่แล้วก็เป็นเพลงหนึ่งเขาให้พ่อแน่กระแสก็ดีนะครับก็ได้เอามาลองทั้งเวทีตลอดจดซุมือนี้นะครับแต่บ่รู้ว่านายห้างเพิ่นสิเฮ็ดเพลงช้าหรือเพลงเร็วนะครับแต่ในใจผมก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดเพลงเร็วนะครับเพราะว่าสิได้เต้นกันหน้าฮ้านม่วนๆนะครับตอนนี้ก็ยังติดภารกิจทัวร์มินิคอนเสิร์ตอยู่นะครับก็แล้วพุ่นละครับประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับทัวร์มินิคอนเสิร์ตก็สิจบ ก็สิมีเวลาว่างเข้าห้องอัดนะครับก็ผมเบิ่งจากไลฟ์สดของพ่อยงยุทธนะครับเพิ่นก็สิว่างประมาณ วันที่1หรือวันที่2นะฮอดวันที่12เดือนกันยายนนะครับเดือนหน้านี้นะครับก็สิได้มีเวลาเข้าห้องอัดบางคนก็สิได้พักผ่อนนะครับมีเวลาเข้าห้องอัดหลายคนอยู่นะครับที่นายห้างโจเพิ่นสิเฮ็ดเพลงให้นะครับก็มีนางเอกอ๋อมแอมชมพู่เตยเสดิร์ดพระเอกวัดศิวดลนะครับแล้วก็มานะกับน้องโซเฟีย แล้วก็เพลงคู่พ่อลูกนายห้างโจกับลูกสาวเพิ่นนะครับน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องก็เตรียมตัวรอชมรอเชียร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวมาเว้ามาจาให้พี่น้องฟังซ้ำนี้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมสวัสดีครับ